ขอให้เจ้าโชคดี และมีชัย โอยภัยอย่าแผ่วผ่านท่าน ทั้งพอง ที่จะให้ทหารไปรับตัวน้องมานะจ๊ะ
โอ้เสด็จพ่อ
คะ
ยิ่งแก่ยิ่งเลอะเทอะ
น้องจะรอเสด็จพี่นะพี่คะนี่เขาบอกว่าเขาจะรอค่ะ
อ้าว กุมาร เข้าฝ่าบาททำไม
คุยกันทางไหนเนี่ย
สั่งเสร็จเสด็จสู่ปราสาททอง
ไหนจะเป็นอีเมล
จะนอนกอดนวลน้องให้ชื่น
เร็ว
ใจ
เพื่อให้เสด็จพ่อของข้าพเจ้า มีความสุขในบั้นปลายของชีวิตข้าพเจ้าสมิงทองพร้อมด้วยน้องรัก
เพคะ
จะไปชิงตัวศรีจันทราเพื่อมาทูลถวายต่อเสด็จพ่อ สภาพนี้ยังไหวเลยเนี่ย เสด็จพ่อ ถ้าหม่อมฉันนำศรีจันทรามาได้นะ ถ้าเสด็จพ่อไม่ไหวเดี๋ยวหม่อมฉันรอคิวอยู่ เสด็จพ่อเลอะเทอะ ฝ่าบาทนี่แหละ ฉันจะไม่ทิ้งแถวเลย
ตั้งใจหมายว่า เอ้ยไม่ช้าที ยกทัพ ต่อตี สีจันทรา ถึงอย่างไรก็ไม่ยอม เอ้ยพร้อมแล้วค่ะ ยกทัพ โยธา มุ่งหน้าไป กูจะทำให้เสด็จพ่อกูสบายพระทัยกูจะชิงตัวศรีจันทรามาทูลถวายพ่อกู